ส่งไฟเขาก็ได้
มาแล้วครับมาแล้ว
ส่งแต่ไฟให้ก็ได้
บ่เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว
พี่น้องครับทักทายพี่น้องในคลิปนี้ครับ
เฮ็ดมาแล้ว
มาแล้วสัญญาว่าจ้างเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับนี่พี่น้องครับ
ว่าแต่แต่เฮาเว้าถือกันบ่หยังดอก เว้าให้มันเป็นคำคำเดียวกัน
นมัสการพระคุณเจ้าครับ
ให้เขารับฟัง
ขออนุญาตให้
บ่รับฟังมันไป
ให้ท่านผู้ช่วยเนาะขออนุญาตท่านผู้ช่วยถือกล้องก็ได้เนาะ
บ่แม่นว่า
นี่
ผู้หนึ่งเว้าผู้หนึ่ง
เอาไทยเลยครับเนี่ย
นะครับ
ไทยก็โย่ดิไทยก็ผู้ใหญ่บ้านไทยก็เจ้าบ้านน้ำนั่ง
ห้าข้างข้างหมด
โย่แม่โย่
พระอาจารย์คนนี้นะครับ
ไปข้างพระอาจารย์แล้ว
พวกผมนี่ผมบ่ยากอยู่แล้วแต่เฮ็ดมันถูกต้อง แต่คุยกันนี่มันชัดเจน
ท่าน ผู้ใหญ่ทางนี้วะนี่พ่อ น้ำกันนะครับคือ
ผู้ซอยไปนั่งก็ได้เดี๋ยวไทยให้ก็ได้มั้ย
น้ำกันกันเลยครับเออ
ผู้ซอยไปนั่งน้ำหลอดง่ายกว่า
เสียเรา ขออนุญาตครับ
กดตัวเลยนะกด
กดบอปล่อยไปแล้วครับไปเลยครับปล่อยเลย
อ๋อ
ผมเพจคลิปครับนั่นแหละครับ ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วขออนุญาต ครับถือเลยครับถือสัญญาณแล้วนี่ ครับ
ได้กดยังบ่เนี่ยบ่ได้กดบ่เออ
บ่ต้องกดครับ ขออนุญาตนะครับเมื่อนี้กัน คุณเจ้า จ้างแล้วครับ หมอลำเพชรลำเพลิน ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับณบ้าน
โคกศรีสำราญ
โคกศรีสำราญตำบลเซอร์เพอร์อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีครับพอกันกับทีมงาน นะครับคาราวานหมอลำเพชรลำเพลินครับ มาพอพี่พอน้องทางโซนนะครับอำเภอกุมภาวะ ในคิวนี้ในรอบนี้นะครับเจอกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับคอลำเพลิน พี่น้องคาราวานกับสองร้อยชีวิตกับสิบห้าทีมงานมาสร้างความสุข ให้พี่น้อง ในงานบุญ
พระเวท
นะครับบุญพระเวทหรือบุญมหาชาตินี่แหละครับ
บุญพระเวท บุญมหาชาติเนี่ย
นี่เจอกันลานวัดกว้างโอ้เหมาะสมเป็นตากระโดดโยกบรรยากาศมาเอาบุญน้ำกันครับ มาเอาบุญน้ำกันถือว่ามื้อนี้จ้างแล้วนะครับขอบคุณทั้ง คณะกรรมการคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ท่านผู้ช่วยแล้วคุณพ่อมคทายกแล้วก็คณะกรรมการพี่น้องเข้าจากหมู่บ้านนะครับ
สามหมู่ครับ สามหมู่บ้าน
สามหมู่บ้าน
ครับ
นะครับ ว่าจะเป็นนะครับ
แต่
ท่านพระครูเจ้าอาวาสนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญบารมี
ครับ
ลูกหลานมาถือว่าฝากเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกศิษย์ลูกหาเด้อนะครับวงพีวงน้องครับ สาวหน่อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งได้ขยายออกมาอีกวงหนึ่งเป็นหมอลำเพิ่นด้วยกันครับ ถือว่าเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับโอเคครับ
ว่าเนาะแต่เนาะ มันว่าเนาะ บัดที่นี่เงินสามหมื่น
<laughs> เจ้า
ที่เพิ่น
เจ้า
พระอาจารย์บ่มีบ่บ่มีจังมื้อ
ถือว่า
ขาดหมื่นนำล่ะ
คิวงานทางอุดรธานีครับมื้อนี้ครับ นี่ครับพระคุณเจ้าพร้อมกับท่านผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการ ซึ่งเป็นตัวแทนของหมู่บ้านนะครับ มื้อนี้บรรยากาศ นี่นะครับสถานที่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งสถานที่
นี่เราบอกก็ได้เด้อ
นะครับ
ไอ้น้องพี่น้องแล้วกันว่าเรียกหลายกู
เรียบร้อยแล้วครับ
อาจารย์ถ่ายถ่ายรูปแล้วอาจารย์เก็บไว้เลย
มาแล้วครับ
ครับ อาจารย์เก็บไว้เลยเพราะว่าผมเก็บไว้มันบ่เห็น
ถือว่าเป็น จากอีกงานหนึ่งเด้อพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี หมอลำ เพชรลำเพลินของเฮานะครับ สถานที่ตรงนี้ ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบหก ครับพบกับคาราวานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน นี่แหละครับมาเปิดทำการแสดงอยู่สถานที่ตรงนี้ บุญมหาชาติหรือบุญพระเวทครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคิวงานครับของมื้อนี้ที่ ผู้ใหญ่บ้านนะครับได้มาทำสัญญาว่าจ้าง และก็สิได้เดินทางต่อไปอีกหนึ่งคิวงาน นะครับ ซึ่ง ห่างกันบ่เกินยี่สิบโลครับ ประมาณนี้ยี่สิบกว่าโล ในเขตอำเภอ ใกล้เคียงกันของจังหวัดอุดรธานีครับและก็งานก็สิได้ต่อเนื่องกันผู้ใหญ่บ้าน ถือว่า ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานทุกๆท่าน ที่มองหามหรสพ คือหมอลำนะครับไปเสพไปงานในบุญในงานประเพณีบ่ว่าสิเป็นงานบุญงานบวชงานฉลอง งานแต่งงานต่างๆล่ะครับพี่น้องสนใจทักหาว่าจ้าง หมอลำ เพชรลำเพลินหมอลำ เพลินอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับในฤดูกาลนี้หรือฤดูกาลหน้าครับ ฝากพี่น้องท่านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเด้อ โทรติดต่อได้โดยตรงครับกับผู้ใหญ่บ้านได้โดยตรงครับศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า ติดต่อได้สายตรงเลยครับ เวทีนะครับกับพอดีบริเวณตั้งเวที ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็เคยมาครับวันนี้ครับ กับวงเก่า บรรยากาศดีครับ คนชมก็อยู่ในบริเวณต้นไม้ นี่หน้าเวทีก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ ถอยชิดไป กับบรรจุคนได้หลายพันครับ จ้างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ้าน โคกศรีสำราญตำบลเสือเพอ อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีครับวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพบกับทีมงาน หมอลำเพชรลำเพลินครับอยู่สถานที่ณตรงนี้คือวัดสุวรรณารามนะครับ วัดสุวรรณารามครับอำเภอนี่แหละครับใน หมู่บ้านบ้านอีกชื่อหนึ่งครับบ้านโนนต่องเพิ่นเอิ้นบ้านโคกศรีสำราญบ้านโนนต่อง ห่างจากมิตรภาพก็ประมาณสิบกิโลครับเข้ามานี่ ผู้ใหญ่บ้านเดินทางมานะครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องอยู่ในเขตโขงบริเวณนะครับ สถานที่ หมู่บ้านใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาเอาบุญนำกันเด้อมามวนมายินมาเอาบุญแล้วก็มีมอบความสุขได้ความสุขไปนำกันนะครับในวันที่ยี่สิบห้า นะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับงานจ้างด่วนๆระยะมือกับบ่เกินเดือนกว่าๆครับเจอกันแน่นอนฉะนั้นแล้วก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับเดินทางแล้วครับพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใส นะครับ วันนี้บินเดี่ยวเลยวันนี้ เดินทาง หมู่บ้านใหญ่ครับสามหมู่บ้านเลย บรรยากาศ อ่ะเดินทางแล้วครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำ หมู่บ้านพัฒนาเติบ ไรชื่อ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคิวงานที่ผู้ใหญ่บ้านไทยพี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อ นะครับฝาก สำหรับพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับบ่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official ทางช่อง YouTube หมอลำเพชรลำเพลินทางช่องเพจเพชรลำเพลินและยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับ นะครับที่เข้ามาชมอีกครั้งหนึ่งขอให้มีความสุขตลอดไปมีแต่สิ่งดีๆกับพี่กับน้องที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับสวัสดีครับ